สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆของวันศุกร์นะครับ ที่ 11 ตุลาครับ 2567 นะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า อยู่ในแอปไทยเชสดูเอล หรือชื่อไทยก็คือ ชื่อไทยก็คือ ประลองหมากรุกไทยนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับผู้มีนามว่าลุงเท่งนะครับ ลุงเท่งมาด้วยเรตติ้งนะครับ 1,544 ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยเม็ดซ้าย ลุงเท่งเป็น จำเป็นม้าโยงขวาม้าอะไรก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ยกม้ามาในตำแหน่งนี้ก็ทิ่มเบี้ยสกัดเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ทางด้านปีกซ้าย ปีกซ้ายเบี้ยชอช้างนะครับ เสริมโคนขึ้นมา น่าจะเป็นม้าเทียมนะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปก่อนครับ ใช้เม็ดกินขึ้นมา เราจะมี2จังหวะได้เดินฟรีนะครับ ทิ่มเบี้ยไล่ม้า ต่อยม้าไป1ที ต่อยม้าไป1ดอก แล้วก็ต่อยเม็ดอีก1ดอกนะครับ เป็น2ดอกนะครับ ต่อยขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็ต้องถอยครับถ้าไม่ถอยก็ต้องกินกันนะครับ จังหวะต่อไปก็ เสริมม้า ม้าขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคู่ริมมานำโคนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปสกัดเบี้ยก่อนนะครับ ทิ่มเบี้ยตำแหน่งนี้ แล้วก็ปู3เข้าไปเลยครับ ให้เลือกกินเลยว่าจะกินไปทางซ้ายหรือทางขวา คู่ต่อสู้เสริมม้ามาอีก1ตัวนะครับ ทิ่มเบี้ยริมไปก่อนสกัด ทางซ้ายไปแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปอยู่หน้าม้า เผื่อช่องไว้ให้ม้าเป็นม้าสลับขวา นะครับ ขึ้นขุนแบบนี้ ปู5เบี้ยไปเลยไหมครับ ปู5เบี้ย เป็นตัวเลือกให้คู่ต่อสู้เลยแล้วกันครับเบี้ยปู5 5เบี้ย นะครับ ก็ลุม4เบี้ยนะครับ ก็เรามาดูกัน ว่าคู่ต่อสู้จะเลือก ทิ่มตัวไหน น่าจะทิ่มเบี้ยขอไข่หรือเปล่า เป็นการสร้างบ้านมาจริงๆครับ กินตัดก็ไม่ดีนะครับกินตัดก็กินขึ้นมา ในอนาคตเป็นแท่น นะครับทิ่มสูงดีกว่า ไหนๆก็สร้างบ้านแล้วนะครับก็ เป็นหลังคามุง หลังคาหน้าจั่วไปเลย ทิ่มสูงไปครับ คู่ต่อสู้ก็จะมีตำแหน่งกินเหมือนกันครับกินเบี้ยฉีกเข้ามาแล้วก็ มีตำแหน่งของเม็ดไหลมายืนแท่น แต่ก็ยังไม่ใช่แท่นที่ถาวรนะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือมาในตำแหน่งนี้ก่อนก็คงต้องปิดศึกทางด้านปีกขวาปิดศึกไปก่อน แล้วเราก็จะย้ายขุนไปอยู่ทางด้านปีกขวาแล้วเรามา เรามาเล่นกันช่วงปีกซ้ายดีกว่านะครับ จังหวะนี้ก็ไม่อยากเปิดศึกหลายด้านนะครับม้าเทียม ก็จะมี ตัวกันน้อยนะครับถ้าเป็นม้าโยงขวาก็เราก็ยังกันทางด้านปีกขวาได้เพราะม้าเรายิมกันนะครับยินกันอยู่ ก็จังหวะนี้ขยับขุนไปก่อนนะครับ เรือมาแล้วนะครับเก็บขุนเรียบร้อยอ่ะทีนี้เราได้ใส่กันเต็มที่แล้วกินตัดเข้ามาแล้วนะครับก็จะไหลเม็ดมานะครับของสีขาว ถอยเม็ดไหลเม็ดมาไม่สนครับ ทิ่มใส่โคน ถ้าทิ่มใส่โคนคนกินเลยนะครับกิน 2-1 นะครับม้าไปลงบงลงบ่อทางด้านปีกขวาได้นะครับจังหวะนี้ทิ่มริมไปก่อนนะครับ ทิ่มริมเพื่อเปิดทางให้โคนสามารถไหลไปทางด้านปีกขวาได้คู่ต่อสู้ไม่สนใจ ไม่สนใจก็ต้องกินกันเขาโคนกินมา เขาจะมีจังหวะไล่โคนเรานะเนี่ย ไล่ก็ต้องยอมครับต่อเรือก่อนนะครับ รู้สึกไม่ดีนะครับเหมือนจะเป็นรองยังไงไม่รู้นะครับ ถอยโคนลงมา เขาหงายเบี้ย ขึ้นโคนหนีต่อเรือ เขาจะเสียบปลั๊กใส่เรือเราไหมเม็ดเบี้ยหงาย อ่ะถอยก่อนครับ รู้สึกไก่เก้าฟ้าเปิดไม่ดีนะครับในจังหวะนี้นะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับเอาเรือมาจับโคนก่อนไหม เก็บโคนก่อนดีกว่าเก็บโคนเลย นะครับเขาจะเสียบปลั๊กเรือเราหรือเปล่าต้องมาดูตรงนี้ ถ้าเขาเสียบมานะครับเราก็ต้องกินก่อนครับเอาเรือหนึ่งลำกินเรือก่อน คู่ต่อสู้ไม่เสียบครับไม่เสียบนั้นเรากินเลยนะครับ ต้องการแลกเรือออกให้หมด นะครับ รู้สึกว่าทางด้านปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นของสีขาวหมดแล้วนะครับ ทั้งมงทั้งม้าทั้งโคนพร้อมที่จะไหลมาเต็มที่เลยแล้วก็ต้องการตัดกำลังครับ ถ้ารู้ว่าเป็นรองนะครับแนวทางของเราเป็นรองปั๊บเนี่ย เราก็จำเป็นครับที่ต้อง พยายามตัดตัวนะครับ อันดับแรกคือตัด เรือก่อน เรือหมดแล้วหมากค่อนข้างที่เสมอสูงนะครับแต่ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าเป็นรองเบี้ยหงาย เบี้ยหงายกับเบี้ยคว่ำ ทำยังไงต่อ คู่ต่อสู้กินเม็ดก็นำโคนทางด้าน ขวากินขึ้นไปครับ นะครับ ป้องกันเบี้ยหงายมาทิ่มใส่ม้านะครับ คู่ต่อสู้จะเอาม้ามาข้างกระดานมาเสริมทีนึงป่ะไม่เสริมต่อโคนเลย ต่อโคนถ้าเรากินม้าเขาจะมาจับเบี้ย ดันขึ้นไปข้างบนน่ะ ดันขึ้นไปตรงๆนะครับเราจะไหลไปหาขุน อ้าวโดนตัดซะแล้ว ตัดกำลังเรานะครับ ม้ามาจับกินฟรีด้วยนะครับ จังหวะนี้ยกม้าไปต่อม้าถ้าเขากินเบี้ยเรากินโคน กินโคนเบี้ยกินขึ้นมานำโคนขึ้นไปจับม้าจับเบี้ยได้กินคืนนะครับ ถ้านำโคนขึ้นไปต่อไปผูกเขาก็ดันโคนขึ้นมาตรงๆ ดันไปต่อเขากินม้ากินก็กินเบี้ยอีกไม่ดีครับยกม้าขึ้นไปเลย เขาตัดโคนเราได้แล้วก็เอาม้าไปให้ตัดเลยอ้าวม้ามาตัดตัวนี้เหรอครับ ม้าแลกม้ากันไปไม่ว่ากัน แต่เบี้ยเราโดนโจมตีอีกนะ ก็ดันขุนขึ้นไปครับเขาขุนขึ้นไปแม่ทัพขึ้นไปช่วยแล้วเพราะว่า ตัวละครตัวหมากของเราเริ่มน้อยนะครับ ถ้าไหลเบี้ยมาลุกเราก็จะม้ากิน2เลย ขยับขุนแบบนี้ก็ขยับไปครับ เราจะกิน2นะครับ เบี้ยเราเป็นเบี้ยไม่เป็นแล้วขุนมากักไว้ ก็ม้าตัด2ก่อนครับนะครับปล่อยไว้คงปล่อยไว้จะเป็นภัยต่อ ยุทธภพนะครับ โคนไหลจะไปกินเบี้ย ไม่สามารถผูกได้ครับดันขุนขึ้นไปครับเราก็จะโจมตีขุนดีกว่าครับอยากกินเบี้ยก็กินไปอ่ะปักเข้าไป1ดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันครับ ปักเข้าไปอีก1ดอกครับหงายเบี้ยลุกเข้าไป ปักเข้าไปปักเข้าไปอีก1ดอกครับ ขุนไปไหนเอ่ยขุนไปไหน ขุนมาตานี้ครับมาตานี้ก็ดันขุนขึ้นไปเลยนะครับได้จังหวะทีเดินครับเอาโคนลุกไปอีก1ดอกแล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกัน นำขุนไปผูกแล้วก็จับกินเบี้ยด้วยนะครับอ้าวมาแบบนี้เราเอาเบี้ยหงายล็อกครับ เอาเบี้ยหงายล็อกคู่ต่อสู้ก็น่าจะนะครับ ไม่สามารถที่จะมาช่วยแม่ทัพทันครับแม่ทัพโดนขังครับลุงเท่งครับก็มีเรตติ้งอยู่ที่ 1,544 นะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า ทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับ หรือทางช่อง TikTok นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ทักทายกันนะครับแนะนำแต้มกันได้ครับไก่เก้าฟ้าก็พร้อมที่จะ ตอบทุกคำถามนะครับ ทุกคำตอบนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ